แซ่บบ่อ้าย
แซ่บหลายอีหล่าเอ้ย มาคำใหญ่ๆนะ
อย่าไปคิดหลายเรื่องอีนากนะ โตมีขวดเหล้าอยู่ในมือกะเฮ็ดชีวิตให้มีความสุขแหน่ซะ
แม่นแล้วนะจะคิดหยังหลายหน้าแบบมึงก็บ่เอาดอก
เขาว่ากูดีบ่พอ กูสู้มากๆบ่ได้ มันก็แม่นความเขาแหละ เบิ่งหน้ามึงติ
ก็อย่าสิเว้ากูหลายก็เบิ่งหน้ามึงเองแหน่ หน้ามึงอะมึงว่ามึงหล่อซะบ่
เว้าละสินะ ละสิเอาจั่งใดต่อล่ะ
เข้ามาใกล้ๆดู
ได้
กูสิจับอีนากมาเฮ็ดเมีย
เฮ้อ
เป็นความคิดที่ด
เฮ้
ี
อของจำดีหนึ่งไม่ยากดอกเดี๋ยวผมจัดให้
เออเชื่ออยู่ดอกก็อย่าสิดีแต่คุยก็แล้วกัน
ของง่ายๆหนึ่งสิเว้าหลาย
เมียอ้ายนี่ทั้งงามทั้งเฮ็ดกินแซ่บอีหลี
อย่าสิส้มหลายอ้ายก็ได้
มีใครอยู่ข้างในไหม ไผว่ามาเอิ้นแต่เช้านี่วะเออมีไหมครับหรือว่าไม่มีได้ยินแล้วโปรดทราบนะครับมีเวียกอิหยังกับผมละอ้าย คนกำลังมีความสุขกับมาเอิ้นเนาะเอาไว้ก่อนเรื่องนั้นน่ะแต่ว่าตอนนี้ข้อยมีข่าวร้ายมาบอกเจ้าเรื่องอิหยังล่ะ ตอนนี้หมู่บ้านเฮากำลังแย่มีโจรป่าลักลอบเข้ามานายบ้านก็เลยออกคำสั่งให้ว่าให้เจ้านั่นออกไปสกัดกั้นบ่ซั้นละหมู่บ้านเฮาเดือดร้อนเด้
หา บ่ไปได้บ่อ้าย
มันคือหน้าที่อีหลา
หน้าที่เขียง
บ่ไปก็บ่ได้
เฮ้ย หืม
เว้าอิหยังกันว่าคือให้กูท่าดนแต่น้อ ออกไปตอนนี้เลยบ่อ้าย แม่นครับไปตอนนี้เลย อ้ายบ่อยู่ก็เบิ่งแยงตัวเองเด้อล่ะเด้อ
น้องอยู่บ่ได้ถ้าบ่มีอ้าย น้องใจสิขาด
บ่แม่นอ้ายบ่อยากอยู่กับเจ้าแต่ว่ามันเป็นหน้าที่หน้าที่ที่ต้องดูแลหมู่บ้านมันเป็นสิ่งที่เลี่ยงบ่ได้
น้องเข้าใจแล้ว
อ้ายสัญญา ว่าสิกลับมาหาเจ้า
โชคดีเด้ออ้าย
ดูแลตัวเองดีๆเด้อ เฮาต้องออกไปได้แล้วบ่ซั้นมันสิค่ำเด้อ้ายสิออกเดินทางแล้วแล้วอ้ายสิกลับมา
น้องสัญญาว่าสิท่าอ้ายผู้เดียว
เป็นไปตามแผนอีหลีวะ
แล้วสิเฮ็ดหยังต่อล่ะเอ้ออ้าว
มักโง่ ก็ได้เวลาจับนางมาเฮ็ดเมียหั่นติล่ะ
อ้าบ่พอใจก็ตบแล้วเนาะ
ตบให้มึงสลาดนี่ล่ะ
ว่ามันคักอีเด้อ
ถ้าตะเว็นตกดินเริ่มเฮ็ดตามแผน
ให้ข้อยไปแอบอยู่หลังเรือนบ่
เออคือให้ย้ำหลายวะ
เฮ้ยก็ขี้หลงขี้ลืมแน่ล่ะเนาะ เป็นหยังอ้ายมากคือถิ่มน้องอยู่คนเดียวแบบนี้ หืม เสียงอิหยังวะ อ๋อหรือว่าอ้ายมากกลับมา ฮ่า
เสร็จโจร
เฮ้ยจะเข้ามาเฮ็ดหยัง
ได้ข่าวว่ามากๆบ่อยู่ก็เลยมาหลิ้นนำ
ฮะ
เป็นอิหยังล่ะย้านอ้ายซะบ่
อย่าสิเข้ามาเด้อ
ฮ่า
อย่าเด็ดขาดเด้ อยากตายซะบ่ เข้ามาอีกก้าวเดียวตายแน่นอน
มาเป็นเมียอ้ายซะมากๆมันบ่กลับมาดอก
เป็นหยังอ้ายมากสิบ่กลับมา
จะบ่เห็นมันกลับมาดอก
อ๋อนี่เป็นแผนจะแม่นบ่
อ้าวก็ฉลาดเติบตัวนี่ก็แผนกูนี่แหละบ่แม่นแผนกูสิแผนไผ
มึงมันชั่ว ก็ย้อนแนวนี้ละกูบ่เอามึงนะ
อ๋อนะอยากหายเลยเนาะมานี่สิปล่อยข่อยบ่
ฮะอ้อ
อ้าวเฮ้ย ตาย
อ้าวมาจังไดล่ะแนวเนี่ยฮะคือมาสาดิตแท้ว่า
เฮ้ย เอาไงดี
ตายอากลากเลย เอาจังไดต่อล่ะคันมากๆกลับมาเห็นมึงตายแน่นอน
ก็อย่าสิให้มันเห็นติล่ะ
สิให้เฮ็ดแนวใดล่ะ
ก็เอาไปฝังในป่าติเนาะ
คนฆ่าบ่ได้ฝังคนฝังบ่ได้ฆ่า จะแม่นเบื่อชีวิตเด้ อ้าว ขาผู้ใดวะฮะ เฮ้ย
เฮ้เฮ
โอ้ยมึงหามเอ้ย
้ ใจ
มึงเฮ็ดคนตายมึงก็ยังมีอารมณ์มาขำน้อจิตใจเฮ็ดด้วยอิหยังวะ
ก็คนมันโหดเว้ย
อยู่ไสล่ะโจรป่าบ่เห็นสิมี เฮ้อ ถึกตัวคักๆแหละ หืม เอ เป็นหยังน้าคือปล่อยให้เหือนรกแบบนี้วะ ปานว่าบ่มีคนอยู่เฮ้อ นาคเอ้ยอ้ายกลับมาแล้วเด้อ เฮ้ คือมิดวะนาคไปไสวะคือปล่อยให้เหือนรกแบบนี้ สิมีหยังเกิดขึ้นบ่เด้เนาะ แล้วไผมาเฮ็ดเรือนกูเป็นรูแบบนี้ เฮ้อ แม่นหยังคือมาเป็นแนวนี้ แม่นฮอยเลือดไผวะ คือมาเป็นตาย้านเด้อเว้ย อย่าบอกเด้อว่านาค บ่ได้การละต้องออกตามหา หลักหัวก็หักหมด มันไผมามั่งของกูวะ เฮ้อ ห้อยเลือดก็มาสุดอยู่บ่อนนี้ ต้องขุดเบิ่งแล้วล่ะ ฮะ นาค ไผมาเฮ็ดเจ้าแบบนี้ ข้อยบ่น่าทิ่มเจ้าไว้คนเดียวเลย อ้ายขอโทษ อ้ายขอโทษอีหลี อ้ายผิดเอง นี่คงเป็นแผนของมักยี่เศร้าแม่นบ่ อ้ายสิล้างแค้นให้เจ้า อ้ายสิบ่ให้เจ้าตายฟรีแน่นอน
ฮะ มันมาแล้ว
สามรุมหนึ่งเอาบ่
มึงฆ่าเมียกู
อยู่ไสล่ะหลักฐานมาเบิ่งดู อย่ามากล่าวหากันลอยๆแบบนี้ได้
หลักฐานบ่ นี่แหละหลักฐาน
เอ๊ะ
มื้อนี้มึงต้องตาย
อะ บักห่ามึงเอ้ยมึงตีกูเฮ็ดหยัง
มึงฆ่าเมียกูเฮ็ดหยัง
อีนางมันมาหากูเอง
เฮ้อเฮ้อยังเหิงสิดิ้นหลุด เออ
อ้าว
มีมึงต้องบ่มีกู
บักจอยมึงถ่ายหยังช่วยกูแด่
มึงเด้อ ต้องเฮ็ดหยังจักอย่างละ ตายซะ
เออเออ เออ เออ นาค
เฮ็ดจั่งใดต่อล่ะมันตายแล้ว
โอ้ยเจ็บเด้ ก็เอาไปฝังติล่ะ
ฝังบ่ ฝังอยู่ไสล่ะ
โอ้จะแม่นปึกเนาะ กะบ่อนเก่าอีนากหั้นเด้ ให้มันได้อยู่เป็นผีตายโหงนำกัน เงื้อ
อ๋อจะแม่นซัวเนาะมึงเนาะ คนข้าได้ฝังสมใจแล้วเนาะบาดเนี่ย
มึงอย่าเว้าหลาย ฟ้าวขุดแฮ่งย้านนี่
สิไปย้านอิหยังวะหือ อ้าวมือไผวะ เอ ฮะ ไปไสหมดแล้ว ถิ่มกูอยู่คนเดียวตายอย่าเฮ็ดข้อยเด้อเอ๊ะอะ
โตไผโตมันละเด้อ
เออ อุ
มักยี่เสา มาช่วยกูก่อนนี่ ขากูไปถือหยังอีก แล้วกูสิเอาออกแนวใดดิ เฮ้ย
มึงฆ่าผัวกูเฮ็ดหยัง
เสียงไผวะ เฮ้อ อย่าเฮ็ดข่อยเด้ออย่าเฮ็ดข่อย
มึงฆ่าผัวกู
ข่อยบ่ได้ฆ่ามักจ้อยมันฆ่า อย่า อย่าเฮ็ดข่อยอย่า ว่าอยู่นอกเป็นตาย้านแล้วอยู่ในเฮ็ดเป็นตาย้านเว้ย ที่มีหยังบ่น้อ เออ มาเฮ็ดหยังอย่าเด้อ อย่าเด้อ หือ อ้าวทางนี้ก็มี
จุกรูบอย หลับให้สบายเด้อไอ้มาก ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เฮาได้อยู่นำกัน
ถ้าทุกคนอยากให้มีตอนต่อไปก็ฝากคอมเมนต์ไว้เลยเด้อ แล้วก็กดติดตามนำล่ะ